ออกเดินทางแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนนี้ วิภาวี ศรีทองนะครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็บินไปประเทศเกาหลี เพื่อไปสมทบทีมสโมสรฮุนไดนั่นเอง โดยสโมสรฮุนไดนะครับ ก็ให้การต้อนรับวิภาวี ศรีทองเป็นอย่างดี แล้วก็มีการทำสกู๊ปข่าว แล้วก็รายงานข่าวกันยิ่งกว่านะครับ โดยลีกเกาหลีใต้มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปร่วมทำการแข่งขันถึง 3 คนด้วยกัน ก็จะมี PornpunGuedpard วิภาวี ศรีทอง แล้วก็โมเมธนชาสุขสดนะครับ โดยทั้ง 3 คนทั้งพรพรรณวิภาวี แล้วก็ธนชาเดินทางไปถึงประเทศเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธออีกไม่นานนะครับ นับเวลาถอยหลังไม่ถึง 4-5 วันนะ ลีกเกาหลีใต้จะเริ่มทำการแข่งขันแล้ว เป็นลีกที่แบบ entertain ขั้นสุดเลย ยังไงก็เชียร์นักกีฬาไทยด้วยนะครับ ทั้ง 3 ทีมเลยนะ ส่วนจะเริ่มแข่งขันวันไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะนำมาเล่าข่าวอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ <laughs>